วันนี้ขอแวะมาแชร์ how to แต่งหน้ายังไงให้เมคอัพติดทน ขั้นตอนแรกของแพทเลยก็คือการบำรุงผิวหน้าแพทจะเลือกใช้เป็นเซรั่มทองคำของแบรนด์เอบีน่านะคะเขาจะเป็นเนื้อทองคำแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ คะ
คือหรูแล้วก็พรีเมียมมากเอาจริงคือแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
มาก
ใครมีปัญหาฝ้าจุดด่างดำรอยสิวแล้วก็ผิวแห้งนะคะ
ใคร
ต้องใช้ตัวนี้ หลังจากลงเซรั่มไปนะคะ หน้าก็คือฉ่ำ glow มาก แพทก็จะลงเมคอัพต่อเลยนะคะ ด้วยรองพื้นของแบรนด์เอบีน่าตัวนี้เนื้อดีนะคะ
ตัว
เนียนกริบแล้วก็ปกปิดติดทนทั้งวันเลยตัวนี้เขากันน้ำกันเหงื่อด้วยนะ
แถม
แล้วเขาก็มีสีให้เลือกถึงสองเบอร์เลยด้วยตัวแพทใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ
ส่วน
ใครที่อยากให้ผิวขาวหรือว่าผิวแบบใบๆนะคะ แนะนำเบอร์นี้เลยค่ะรองพื้นของเอบีน่าเขาว้าวจริงนะคะ
แล้ว
รอยสิวที่แพทมีต้นคลิปอะคือหายไปหมดเลยจริงคือ
เอา
love เลยอะหลังจากนั้นนะคะ แพทก็จะมาลงแป้งต่อเลยนะก็จะใช้แป้งของเอบีน่าเหมือนเดิมนะคะ
แพ็ค
ตัวนี้คือดีมากก็มีให้เลือกถึงสองเบอร์เหมือนเดิมนะคะ
แล้ว
ส่วนตัวชอบแป้งของเขามากนะคะ มันเบลอรูขุมขนได้ดีเลย พอลงเสร็จแล้วก็แวะมา finish look กันนะคะได้เลยว่างานผิวก็คือโซจึ้งสุดๆหลังจากที่แพทไปช้อปปิ้งมานะคะ
บอก แล้ว
หน้าก็คือเจอมลภาวะมาเยอะมาก แต่หน้าก็ยังสวยเป๊ะไม่เยิ้มเลยมาใช้สบู่ทองคำของแบรนด์เอบีน่าเหมือนเดิมนะคะ
แพ็คก็จะ
ตัวนี้เขามีส่วนผสมของทองคำ
คือ
ยี่สิบสี่เค นะคะ บอกเลยว่ายิ่งใช้ยิ่งดู luxu เดี๋ยวจะมาเริ่มล้างหน้ากันเลยนะคะ
แก
แต่ทุกคนดูดิเมคอัพคือติดทนมากใช้ตัวนี้แทน
แพทจะ
cleansing ไปเลยนะคะ น้องคือแบบล้างเมคอัพได้หมดเลยนะทุกคนรองพื้นก็คือหลุดออกมาแบบนี้แล้วฟองคือนุ่มมากนะคะ
เนื้อ เลย
สบู่คือเนื้อแน่น แล้วหลังล้างหน้าก็คือไม่แห้งตึงเลยหลังใช้ก็คือหน้าชุ่มชื้นมากนะคะก่อนนอนแพทก็จะมาลงเซรั่มทองคำเหมือนเดิมนะคะใช้ตัวนี้แล้วนะคะ
หลัง แล้ว คะ
ตื่นมาก็คือหน้าอิ่มฟูสุดๆ บอกเลยว่าแบรนด์นี้เขาทำถึงจริงนะคะ สวยคุ้มเกินราคา ถ้าใครสนใจเดี๋ยวแพทจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะ